สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักที่ผ่านเข้ามารับชมทุกคนเลยค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการรวบรวมเกมมือถือเปิดใหม่น่าเล่นหลากหลายประเภทหลากหลาย store ทั้งไทยและเทศ มาคัดสรรจัดอันดับเป็น ห้า เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเอง โดยเกมที่หยิบมาจากอันดับในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะอิงมาจากเกมเปิดใหม่ทุกเกมจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเลย รับรองไม่พลาดเกมเด็ดๆใหม่ๆแน่นอน และในคลิปนี้เนี่ยจะมีเกมอะไรน่าเล่นถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหมตามไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เกมน่าเล่นแนะนำเกมแรกที่หลายคนรอคอยกับเกม Ragnarok M New Start เกมมือถือแนว ทรี ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ลิขสิทธิ์แท้จาก Gravity ที่พัฒนาโดยผู้พัฒนาเกมสัญชาติจีนอย่าง The Dream เกมนี้จัดเต็มคอนเทนต์ดั้งเดิมแบบครบครัน ระบบปรับแต่งตัวละคร อาชีพที่หลากหลาย แผนที่ขนาดใหญ่ ระบบสัตว์เลี้ยง ระบบสัตว์ขี่ มอนเตอร์หลากหลาย สถานที่สุดคุ้นเคย นอกจากนี้ยังสามารถปรับซูมเข้าซูมออกหมุนมุมกล้องได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา จัดเต็มระบบปาร์ตี้และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตอนนี้นะคะก็ออกมาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการบนสโตร์ไต้หวัน ฮ่องกง และมาเก๊าทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เกมมือถือน่าเล่นแนะนำเกมที่สองที่ตามมาติดๆกับเกม World Witches United Front เกมมือถือแนว shooting จากความร่วมมือกันของ Cave Interactive Forward Work และ Kadokawa ที่สร้างมาจากอนิเมะเรื่อง Strike Witches รับบทเป็นผู้บัญชาการกองกำลังบินร่วม ห้าศูนย์เก้า วางแผนการรบสะสมเหล่าตัวละครสุดน่ารัก อัปเกรดเสริมแกร่งอาวุธสะสมการ์ดพิเศษ สร้างสายสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร ปลดล็อกของรางวัล ซื้อชุด costume และอื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งตอนนี้นะคะก็เปิดให้บริการบนสโตร์ญี่ปุ่นทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เกมมือถือน่าเล่นแนะนำเกมที่สามมาในแนวเลี้ยงมอนกับเกม Monster Quest Seven Sins เกมมือถือแนวเลี้ยงมอนเตอร์สุดน่ารักในโลกอวกาศกว้างใหญ่จากค่าย Ubijoy ที่ค้นเหล่ามอนเตอร์กว่า หนึ่งร้อย ชนิดมาให้สะสมพัฒนายีน ปลดล็อกพรสวรรค์วิวัฒนาการ สร้างทีมออกสำรวจ dungeon บอส arena ปลดล็อกเนื้อเรื่องที่ถูกซ่อนไว้และกอบกู้โลกอีกครั้ง ตัวเกมมาพร้อมงานภาพกราฟิกคมชัดน่าเล่น ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบนสโตร์สหรัฐทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เกมมือถือน่าเล่นแนะนำเกมที่สี่เอาใจสายดนตรีกับเกม Sweet Sins Superstars เกมมือถือแนว rhythm จากค่าย Fatonic Game ที่มาในแนวน่ารักสดใสขนเพลงหลากหลายแนวทั้งป๊อป เคป๊อป ร็อก อิเล็กโทร สวิง อี ดี เอ็ม มาให้กดตามจังหวะเพลงเพื่อปล่อย skill จัดการศัตรู มีระดับให้เลือกเล่นตั้งแต่ง่ายไปจนถึงยากขนเหล่าตัวละครสุดน่ารักมาให้สะสม ปลดล็อกทักษะพิเศษ รวบรวมไอเทมทรงพลังมากมาย เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นง่ายและน่ารักสดใส ซึ่งตอนนี้นะคะก็เปิดให้บริการบนสโตร์ไทยทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย มาถึงเกมมือถือน่าเล่นแนะนำเกมสุดท้ายเอาใจคอนิยายข้ามภพกับเกมลิขิตรักข้ามภพเกมมือถือแนว RPG บวกจำลองสถานการณ์จากค่ายฟรีฟันที่มาพร้อมเรื่องราวการทะลุมิติมานับพันปีสู่ยุคราชวงศ์ถังอันรุ่งเรืองปลดล็อกเคลียร์เนื้อเรื่องที่มีแยกย่อยให้เลือกหลากหลายมาพร้อมเครื่องแต่งกายแฟชั่นยุคโบราณแบบจัดเต็มสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักลูกศิษย์ที่แสนมั่นคงและอื่นๆอีกมากมายเพื่อนๆได้ปลดล็อกเล่นกันซึ่งตอนนี้นะคะก็เปิดให้บริการบนสโตร์ไทยทั้งในระบบ iOS และก็ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะกับการจัดอันดับเกมมือถือน่าเล่นในสัปดาห์ที่ผ่านมามีเกมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกมไหนเป็นพิเศษอยากโหลดมาเล่นเนี่ยก็ไปดูลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description กันได้เลยเนาะสุดท้ายนี้เข้าไปติดตามข่าวเกมมือถือน่าเล่นคลิป gameplay เกมมือถือใหม่ๆได้ที่แฟนเพจ AppGamer Thailand ช่อง YouTube AppGamer Thailand ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปพิเศษๆก่อนใครและเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานกันด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะบ๊ายบาย